สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวซนนะครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานะครับ พี่น้อง มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกพี่น้องชาวนานะครับ ชาวนาเตรียมเฮนะครับ พี่น้อง เพราะว่าทาง นบข. นะครับ คณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวนะครับ ซึ่งก็เตรียมเสนอนะครับ เตรียมเสนอนายก จะขอกรอบวงเงินนะครับ ซอยพี่น้องชาวนานะครับ ในโครงการเพิ่มผลผลิตข้าวปี 2566/67 นะครับ พี่น้องก็เตรียมนะครับ รอฟังข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวซนจะนำข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวนารับทราบนะครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทางรัฐบาลใหม่นะครับ จะได้สานต่อโครงการที่เคยมีมานะครับ ยกเว้นแต่โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวนาเฮานะครับ ซึ่งข่าวคราวนี้นะครับพี่น้อง ก็มาจากนายปราโมทย์ เจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผยนะครับ ว่าได้มีการประชุมหารือแนวทางมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าว ตามที่นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้มีข้อสั่งการมานะครับ โดยมอบหมายให้กรมการค้าภายในหารือร่วมกับกลุ่มเกษตรกร ผู้ประกอบการ และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาก่อนผลผลิตออกสู่ตลาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ และได้นำเสนอคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือ นบข. นั่นนะครับ ทั้งนี้ในที่ประชุมก็มีนายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในเป็นประธาน ได้มีมติเห็นชอบในสี่มาตรการที่ยังคงเดิม พ่วงมาตรการใหม่ที่ซอยชาวนา 4.6 ล้านครัวเรือนนะครับ ก็คือ 1 โครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2566/67 เพื่อให้เกษตรกรมีเงินทุนหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าว โดยบ่ต้องเร่งขายข้าวเปลือกในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ท้องตลาดมากนะครับ 2 โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรนะครับ สำหรับ สหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนที่ประกอบธุรกิจรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิกเกษตรกรทั่วไป กำหนดวงเงินกู้สำหรับสหกรณ์การเกษตรแห่งละ บ่เกิน300ล้านบาทกลุ่มเกษตรกรแห่งละบ่เกิน20ล้านบาทและวิสาหกิจชุมชนแห่งละบ่เกิน5ล้านบาท ซึ่ง จะคิดดอกเบี้ยจากสถาบันเพียง 1% ต่อปี เท่านั้นนะครับ 3. โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกนะครับก็คือ จะจ่ายชดเชยดอกเบี้ยให้กับ คือที่เก็บข้าวไว้ในสต็อกนะครับ เพื่อดูดซับผลผลิตในอัตราร้อยละ3 บาทต่อปีเป็นระยะเวลา 2-6 เดือนโดยรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการ ค้าข้าวที่เข้าร่วมโครงการผ่านธนาคารพาณิชย์ หรือธนาคารของรัฐทั่วไปนะครับ 4 นะครับ อันนี้ก็คือสำคัญสำหรับพี่น้องชาวนาเฮาจะได้เต็มๆนะครับ ก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 หรือเงินไร่ละ 1,000 บาท โดยสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีการผลิต 2566/67 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดบ่เกิน 20 ไร่ หรือ บ่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ แต่บ่มีโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ ดังนั้นทางสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และสมาคมส่งเสริมชาวนาไทย ก็ได้ แนะนำนะครับว่าจึงเห็นควรจะนำเงินที่บ่ได้ใช้ในโครงการประกันรายได้ข้าวนำมาเพื่อเพิ่มจากไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ เป็นไร่ละ 2,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ขอสนับสนุนโครงการสินเชื่อชะลอการเก็บข้าวไว้ในยุ้งสางครอบครัวละไม่เกิน 400,000 บาทนะครับ ทั้งนี้นะครับกรมการค้าภายในก็รับพิจารณานะครับจะนำไปหารือในคณะกรรมการ นโยบายบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะครับ และจะนำเข้าไปหารือกับนายกรัฐมนตรีนะครับว่าจะเป็นตาได้เพิ่มขึ้นเป็นไร่ละ 2,000 บาทหรือบ่นะครับพี่น้องชาวนาเฮาก็รอฟังข่าวดีนะครับ ในครั้งนี้นะครับพี่น้อง เนี่ยก็ถือเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวนา นะครับ ที่จะได้รับเงิน ในส่วนนี้นะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตข้าว นาปีนะครับ จะได้ไร่ละ 1,000 บาทหรือไร่ละ 2,000 บาทก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจังใดนะครับบ่าวซนจะนำมา ฝากพี่น้องนะครับ จะนำมา เรียนพี่น้องให้รับทราบในครั้งถัดไปนะครับ เมื่อมีความคืบหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ by chon นำนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้องสวัสดีครับ